สวัสดีวัยรุ่นนะ ไม่ได้ทำพอดแคสต์นานเป็นยังไงกันบ้างครับไม่รู้ว่าตอนนี้จารอู๋ลีลาการเล่าเรื่องยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ สบายดีกันไหมจารอู๋ยังคงวุ่นวายเกี่ยวกับการบริหารคนอยู่นะปวดหัวจริงๆนะครับต่างคนต่างก็มีปัญหาของตัวเองกันแหละเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็ประคองตัวเองกันไปนะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง เรื่องมันคืองี้เว้ยผมทำวิจัยเรื่องทักษะสถาปนิกแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ย ที่เราเรียนกันเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจเลยนะหรือการเปิดบริษัทหรือว่าการหาเงินต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้รู้เลยนะครับใช่ไหม แล้วความฝันความหวังของวัยรุ่นสถาปัตย์หลายๆคนเนี่ยจบมาใหม่ก็อยากทำงานเปิดบริษัทใช่ไหมโดยเฉพาะเปิดบริษัทกับเพื่อนใช่ปะล่ะ ใครมีความฝันแบบนี้บ้างคอมเมนต์กันไว้หน่อยสิขอดูผู้มีความหวังความฝันกันหน่อยเร็ว <laughs> เอาจริงๆนะถ้าทำได้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเปิดบริษัทกับเพื่อนทำงานกับเพื่อนได้เนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็ได้เงินด้วยใช่ไหมแล้วก็น่าจะแฮปปี้กันหมดใช่ปะล่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะจากประสบการณ์ผมนะครับ ทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่รวมถึงเพื่อนๆด้วยเนี่ยบริษัทที่เปิดแล้วไปรอดอยู่กันยาวๆเนี่ยนะผมว่ามันมีไม่เยอะนะครับสุดท้ายมันจะหลงเหลืออยู่ประมาณ2คน3คนจาก 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นๆก็จะแยกย้ายกันไปเติบโตเนาะหรือไม่ก็แยกตัวกันออกมานะครับแล้วทีนี้คำถามมันคือว่าปัญหามันคืออะไรวะทำไมส่วนใหญ่การเปิดบริษัทกับเพื่อนเนี่ยมันถึงไปไม่ค่อยรอด ผิดใจกันหรือเปล่าความเห็นไม่ลงรอยรายได้ไม่พอหรือว่ามันมีคนโกงวะเนี่ย เอาจริงๆปัญหามันก็มีร้อยแปดพันเก้านะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราอยู่ในจุดนั้นน่ะแบบว่าเราทำงานกับเพื่อนไปจุดหนึ่งแล้วเนี่ยปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ลองมองดูมุมนี้เว้ยเรื่องที่ผมทำวิจัยเนี่ยเรื่องทักษะเนี่ยทักษะที่พวกเราและเพื่อนๆฝึกฝนกันมาเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันซ้ำกัน นะครับ สำหรับวัยรุ่นที่มีความคิดว่าจะเปิดบริษัทกับเพื่อนนะลองคิดในมุมที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ดูนะ แล้วลองตัดสินใจดีๆกันอีกทีนึง ไม่ใช่ว่าไม่สมควรเปิดบริษัทกับเพื่อนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะเปิดบริษัทกับเพื่อนนะดีสนุกนะครับผมมีเพื่อนที่เปิดบริษัทรวมตัวกันอยู่นะเป็นบริษัทที่ดีเลยแหละสนุกด้วยโคตรฟิน คือถ้าผมหมดหนทางในการเป็นอาจารย์แล้วเนี่ย <laughs> ผมก็ว่าจะไปยื่นพอร์ตสมัครงานกับบริษัทมันซะหน่อย <laughs> คืองี้ เราลองคิดซิว่า สมมุติเรามีคนเดียวในบริษัทเนี้ย เอาซะว่าเป็นบริษัทออกแบบสถาปัตยกรรมแล้วกันนะ ออกแบบบ้านแล้วกันนะอะเราต้องมีทักษะอะไรบ้าง เรามี skill อะไรบ้าง ถึงจะทำให้บริษัทที่เราเปิดมาเนี่ยอยู่รอดได้ ได้เงินพอเลี้ยงดูตัวเอง เอาแค่พอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ อย่างแรกคือเราต้องหางานเข้าบริษัทก่อนใช่ไหมครับ ไม่มีงานก็ไม่มีรายได้นะครับ เพราะงั้นสิ่งแรกๆอ่ะที่ควรมีคือทักษะการหางานไหมใช่ป่ะ ถ้าไม่มีงานจ้างเข้ามาเราจะทำงานอะไรอ่ะใช่ไหมล่ะทักษะที่ น่าจะส่งผลต่อการหางานเลยคือทักษะการเจรจาไหมการขายไหมการนำเสนอตัวเอง การโน้มน้าว การสร้าง connection อะไรพวกนี้หรือเปล่า เพื่อให้มีงานเข้ามาหาเรานะครับ เอาจริงเนี่ยทักษะพวกนี้นะเป็นทักษะแรก ๆเลยนะครับ ที่นักศึกษาสถาปัตยกรรมเนี่ยเจ็บปวด เพราะว่าเราก็ไม่เคยหางานใช่ไหมปกติอาจารย์เอางานมาให้เราทำอ่ะ <laughs> เราไม่เคยหางานเองนะครับเราก็ไม่รู้จะต้องคุยยังไง เริ่มงานยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะสมมุติว่าพอเรามีทักษะการหางานเข้ามาแล้วพองานเข้ามาปั๊บทำไงต่อ เราก็ทำงานใช่ไหม เอาจริงมันก็ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันงานเข้ามาแล้วเนี่ยอ่ะถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยทำงานกับคนที่ไว้ใจได้ ย้ำว่าคนไว้ใจได้นะ เราก็อาจจะลงมือทำเลยก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นมืออาชีพปั๊บเนี่ยมันต้องมีการตกลงสัญญากันก่อนเซ็นสัญญาว่าจ้างกันก่อน ไม่งั้นโดนโกงโดนเบี้ยวขึ้นมาเนี่ยเจ็บนะครับบอกเลยเจ็บจริง ๆ เพราะงั้นมันก็ต้องมีทักษะการเจรจาการทำสัญญา ก็ต้องพอรู้เรื่องกฎหมายบ้างใช่ไหมมีความรู้เรื่องกฎหมายหน่อย มันก็ควรจะต้องทำเป็นน่ะต้องรู้ไว้อ่ะถ้าเกิดว่าเรามีรุ่นพี่มีคนรู้จักก็ขอดูสัญญาที่เขาจะใช้กันหน่อย สัญญาว่าจ้างออกแบบบ้านอะไรเงี้ยลองถามถามเขาดูหน่อยก็ไม่น่าเสียหายอะไรใช่ไหมอันไหนที่มันเป็นความลับบริษัทเขาเนี่ยก็อย่าไปยุ่งนะ <laughs> มันก็ไปล้วงลูกเขาก็ไม่ดี พอเราเซ็นสัญญาปั๊บมันก็เหมือนการันตีนิดนึงว่าถ้าเราทำงานเสร็จทำงานได้ตามเป้าหมายที่เรากับลูกค้าตกลงกันไว้เนี่ยเราจะได้เงินใช่ไหมครับจากนั้นเราก็ทำงาน ทำงานเนาะแน่นอนงานสถาปนิกเต็มๆแล้วเนี่ยก็แบบที่เราเรียนมาเลยนะครับเป๊ะๆหาข้อมูลวิเคราะห์ออกแบบนำเสนออะไรเงี้ยทักษะที่เราต้องมีตั้งแต่ตอนที่เราเรียนเนี่ยก็คือการบริหารจัดการเวลาใช่ไหมเดี๋ยวส่งงานไม่ทันก็เป็นเรื่องทักษะด้านดิจิทัลที่ไว้ดับงานทำ render อะไรอย่างนี้ทำโปรแกรมต่างๆช่วงนี้แหละมันใช้สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดในการทำงานนะครับก็อาจจะมีไปดูหน้าไซต์งานบ้างไปคุยกับช่างบ้างอะไรแบบนี้ จะพูดว่า สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับมันอยู่ในช่วงจังหวะนี้แหละจังหวะทำงานนะเนาะ ใช่ป่ะ ทำงานเสร็จปั๊บเป็นไงส่งมอบรับเงินจบไหมวะ <laughs> ในลูป1งานที่เป็นบ้านเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละจบมันอาจจะมีแบบ service ลูกค้าหน่อยอย่างเช่นว่าพอเริ่มก่อสร้างเราก็เข้าไปดูหน้างานเดือนละครั้งอะไรแบบนี้นะแล้วแต่ตกลงกันในสัญญาเนาะแต่ในชีวิตการทำงานนะครับการทำงานหาเงินจริงๆเนี่ยงานเดียวมันอยู่ได้ไหมถ้างานเดียวมันอยู่ได้ทั้งชีวิตเนี่ยมันน่าจะเป็นสเกลแบบว่าโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วนักออกแบบรุ่นใหม่ no name แบบเราเนี่ยเขาจะมาจ้างเราไหม คุณหมอเขาจะอยู่ดีจะมาจ้างเราไหมถ้าเกิดว่าเราไม่มีทีเด็ดไม่มีโอกาสหรือว่าไม่เจ๋งจริงเนี่ยยากนะครับที่งานเหล่านี้จะมาจ้างเราใช่ไหม ความน่าเชื่อถือเราน้อยนะครับเราเพิ่งผ่านไปได้แบบงาน2งานอะไรเงี้ยเพิ่งออกแบบบ้านได้หลัง2หลังเองเงี้ยเขาก็จะไปจ้างคนที่เคยทำมาแล้วไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมยอมจ่ายแพงเพื่อได้ของชัวร์ๆอะไรเงี้ยเพื่อได้งานออกแบบที่ดีชัวร์ๆอะไรแบบเนี้ย อ้าวแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากให้บริษัทเราเติบโตทำไงอ่ะทำงานไปนานๆอ่ะใช่ปะทำงานไปนานๆเก็บพอร์ตเก็บอะไรไปค่อยๆค่อยๆให้ลูกค้าบอกปากต่อปากมันก็ทำได้นะครับแต่มันนานเนาะแล้วยุคเราสมัยเนี้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะเหลือเกินใช่ไหมมันก็ต้องมีลูกเล่นกันบ้าง มันก็ต้องมีลีลากันหน่อยใช่ไหม แน่นอนแหละว่างานที่เราทำเนี่ยมันก็ต้องดีในระดับหนึ่งนะเอาง่ายๆคือเราเอาไปให้ใครดูเนี่ยมันก็ไม่อายเขาอ่ะ เพราะงั้นเราจะทำยังไงให้งานมันเข้ามาอีกหรือเราใช้กลยุทธ์แบบว่าไปหาเพื่อนเก่าๆเฮ้ยมีใครอยากสร้างบ้านไหม กูรับออกแบบนะ <laughs> อะไรแบบนี้ปะคนที่มีเพื่อนที่ต้องการสร้างบ้านเยอะๆเนี่ยมันก็ดีไปนะครับหรือว่ามีเพื่อนที่อยากเป็นนักลงทุนจะลงทุนสร้างร้านสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอ่ะเราไม่ได้มี connection เป็นเพื่อนเก่าๆที่กำลังสร้างตัวพร้อมๆกับเราในขณะนั้นน่ะเราจะทำไงอ่ะเราจะทำยังไงให้บริษัทของเราอยู่รอดอย่างต่อเนื่องแบบว่าให้งานมันมีเข้ามาตลอดเนี่ยเราก็ต้องเริ่มนำเสนอผลงานตัวเองใช่ไหมครับ ก็ต้องสร้างชื่อเสียงกันหน่อยทักษะเรื่องการสื่อสารต้องมาแล้วแหละการตลาดก็ต้องมีหน่อยๆแหละถ้าติดตลาดยาวๆก็ต้องสร้าง branding ขึ้นมาใช่ไหม ทักษะการสร้างแบรนด์อะไรแบบนี้แต่สถาปนิกเขาห้ามโอ้อวดนะครับแบบว่ากูเก่งมาเอาแบบกับกูเนี่ยไม่ได้นะ หรือแบบตัดราคาคนอื่นเนี่ยอันนี้คือชั่วมากนะครับผิดจรรยาบรรณสุดๆนะถ้าเกิดว่าถูกสอบสวนขึ้นมาเนี่ยถูกยึดใบประกอบวิชาชีพแน่ๆเนาะเราก็ต้องมีการตลาดแบบสิ่งที่ฮิตๆกันก็คือขายตัวเองผ่านผลงานนะครับ งานเราก็ต้องดีระดับหนึ่งอ่ะเราถึงจะเสนอผลงานตัวเองสู่ต่อหน้าสาธารณชนได้ใช่ไหม พอมีงานเยอะขึ้นแล้วได้เงินแล้ว โอ้โหรวยรวยแล้วหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะแต่ที่เราทำกันมาเนี่ยมันกำไรไหมวะ <laughs> เราก็ไม่เคยเช็คใช่ไหมว่าสิ่งที่เราเสียแรงเสียเวลาลงไปกับเงินที่ลูกค้าจ่ายเรามาเนี่ยกำไรหรือเปล่า เราจะรู้ได้ไง เราก็ต้องทำบัญชีใช่ไหมครับ รายรับรายจ่ายเหลือเท่าไหร่ ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ มีค่าอุปกรณ์ด้วยไหมคอมพิวเตอร์ กระดาษ โปรแกรมใครใช้โปรแกรมเถื่อนเปิดบริษัทแล้วระวังนะครับ ระวังนะครับ ค่าเดินทางอะไรพวกนี้อีกค่าซ่อมรถค่าน้ำมัน หักลบกับรายได้แล้วเหลือไหม <laughs> นี่ก็ไม่ได้รวมเที่ยวเล่นไปกินเบียร์กับเพื่อนอะไรเลยนะ ใช่ไหมโตมาหน่อยๆนะครับ เมื่อเราโตขึ้นมาหน่อยๆสักประมาณ24 25 26เนี้ยมันเริ่มแล้วนะ เริ่มงานแต่งงานบวชงานศพแล้วนะครับ เริ่มมีแล้วเราก็ต้องช่วยๆกันไปใช่ไหมหักลบเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบัญชีทักษะการทำบัญชีเนี่ยก็ต้องเป็นนะ เรื่องการเงินเนี่ยอย่าพลาดง่ายๆนะครับ สมัยนี้มันมีให้ศึกษาเยอะแล้วเนาะใน YouTube เนี่ยโหผมเพิ่งมารู้ตอนผมโตแล้วเนี่ยเสียดายมากเลยนะครับ ถ้าเราจัดการบัญชีหรือว่าวางแผนการเงินเราดีกว่านี้ผมอาจจะสบายกว่านี้ก็ได้นะ <laughs> พอทำบัญชีแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรต่อ จริงๆนะ ยิ่งถ้าบริษัทเราโตขึ้น ยิ่งต้องทำภาษีด้วยใช่ไหมถ้าจ้างเอาซอร์สมาช่วยงานเนี้ยก็ต้องมีเอกสารหักภาษีณที่จ่ายอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ skip ข้ามมาเลยแล้วกัน skip ข้ามมาตอนที่บริษัทเราโตขึ้นแล้วโอ้โหข้ามมาเร็วไปไหมวะ <laughs> ทำคนเดียวไม่ไหวแล้วใช่ไหมโอ้ทั้งขายงานเจรจาออกแบบเขียนแบบทำบัญชีการตลาด branding อะไรอีกไม่รู้เต็มไปหมดเลยจำนวนงานก็เยอะปริมาณงานก็เยอะเยอะไปหมด งานที่ดูท่าไม่ดีเนี่ยก็ปฏิเสธไปเยอะแล้วนะ แต่งานที่เข้ามาก็ยังเยอะอยู่ดีโอ้โหปีนี้เหมือนปีทอง ปีทองของบริษัทที่เราเปิดขึ้นมานะครับ งานน่าสนใจเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยทำไงดีคราวนี้แหละนะครับทักษะการบริหารธุรกิจต้องมาแล้วใช่ปะจะทำไงดีจะจ้างพนักงานเพิ่มไหม จ้างพนักงานเพิ่มคือเพิ่มค่าใช้จ่ายบริษัทนะเพิ่ม fixed cost นะ หรือจะเป็นแนวจ้าง outsource รัวๆก็ทำได้นะครับแล้วแต่แนวทางการบริหารเลยนะแต่ถ้าไม่รู้ทำไงนั่งทำอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหปวดหัวแน่นอนเหนื่อยด้วยนะครับ พอมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องมีทักษะการบริหารคนแล้วใช่ไหม ต้องการคนมาช่วยเราทำงานนะครับที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยพอเห็นภาพไหม พอเห็นภาพปะ แต่ละขั้นแต่ละตอนแต่ละงานเนี่ย มันต้องการทักษะต่างๆไม่เหมือนกันนะครับการหาคนที่ทำงานเป็นในส่วนนั้นๆน่ะให้เขามาทำแทนเราใช่ไหมครับเหมือนเวลาเราเป็นลูกจ้างอะเนาะพนักงานเงินเดือนเงี้ยบริษัทเขาก็ต้องการคนที่ทำงานในส่วนนั้นๆนั่นแหละเขาเลยจ้างคนที่ทำงานส่วนนั้นเป็นมาทำใช่ไหม เขาเลยมีช่วงเวลา professional practice น่ะที่เขาพูดว่าช่วงผ่านโปรเงี้ยไม่ใช่โปรโมชั่น Shopee นะ มันคือ professional practice นะครับ คือเอามาทดลองงานก่อน ให้เงินเดือนนะ แต่อาจจะให้ไม่เต็ม พอผ่านระยะเวลาหนึ่งเนี่ย บริษัทเริ่มเชื่อใจแล้วว่าเราทำงานได้ในขอบเขตงานที่เรารับผิดชอบเนี่ย แสดงว่าเรามีทักษะที่เขาต้องการจริง ๆ เขาถึงจะรับเข้าเป็นพนักงานใช่ไหมเหมือนผมเนี่ยจารอู๋เนี่ย ผมก็มีช่วง professional practice นะครับ ผมก็โดนแบบว่าทดลองงานอยู่ปีนึงนะ ปีนึงเลยนะ จนกว่าจะเปลี่ยนสัญญาจ้างให้เป็นแบบพนักงานเต็มตัวอะไรแบบนี้ ถ้าสอนหนังสือไม่ได้ ไม่มีความรู้เขาก็ไม่จ้างผมใช่ไหม <laughs> หรือว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่มีวะแต่เขาจ้างผมทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่งั้นจารอู๋อดตายแน่นอน ถ้าทำช่องอย่างเดียวเนี่ยนะ <laughs> เพราะงั้นอย่าลืมแชร์ Subscribe คอมเมนต์นะครับ กระดงกระดิ่งอะไรก็กดไปเนาะเผื่อจะมีรายได้จาก YouTube เขาบ้าง กด Super Thanks มาก็ได้ <laughs> โอ้จารอู๋อยากหาเงิน เพราะงั้นการเปิดบริษัทกับเพื่อนนะมันมีโอกาสเจ๊งค่อนข้างเยอะนะครับนะผมก็ไม่อยากพูดคำนี้หรอกแต่ไม่รู้จะใช้คำไหนวะคือบางทีแค่เรา ลองเริ่มต้นคิดเนี่ย บริษัทมันก็จะเจ๊งเห็นๆเลยนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเพื่อนๆเราอะทักษะมันซ้ำกัน มันเหมือนกันเราถูกฝึกเหมือนกันนะใช่ไหมเพราะว่าหลักสูตรเดียวกันอาจารย์ก็สอนไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าอาจารย์สอนไปในทิศทางเดียวกันแต่เราจะมีทักษะที่เหมือนกันซะทีเดียวเราไม่ใช่ปลากระป๋องนะครับเราไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆขนาดนั้นเนาะแต่ละคนเนี่ยเขาถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันหรอกใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเรียนมาเหมือนกันแท้ๆเนี่ยอาจารย์เซตเดียวกันด้วยนะแต่เรากับเพื่อนก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเหมือนกัน 100% นะครับบางคนเก่งออกแบบบางคนเก่ง present บางคนบริหารจัดการเก่งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรากับเพื่อนๆเนี่ยเก่งเหมือนกันเก่งในเรื่องเดียวกันในทิศทางเดียวกันไปหมดเนี่ยแล้วเปิดบริษัทด้วยกันเนี่ยนะผมว่ามันรอดยากนะครับถ้าเราและเพื่อนมันไม่ขยับตัวเองให้มีทักษะด้านอื่นๆน่ะเอาง่ายๆอย่างแรกเลยคือเราต้องหางานใช่ไหมแล้วเรากับเพื่อนออกแบบเป็นกันอย่างเดียวอะออกแบบเขียนแบบ present ได้แค่นี้ออกแบบเขียนแบบ present แต่ถ้างานไม่เข้ามา งานมันไม่เข้ามาเลยอ่ะมันก็ไม่มีงานให้ออกแบบใช่ไหมล่ะมันก็ไม่มีรายได้นะครับถ้าเพื่อนเราหรือว่าตัวเราเอง connection ดีเนี่ยโอ้โหอันนี้โชคดีเลยมีงานเข้ามาแน่ๆแน่ๆไหมวะแน่ๆแหละถ้าเพื่อน connection ดีนะแต่ว่าเพื่อนคนที่เป็นคนรับงานหรือว่าเพื่อนคนที่ connection ดีเนี่ยก็ต้องเจรจาเก่งหน่อยใช่ไหมเจรจาใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ย มัวแต่เจรจามัวแต่บริหาร ไอ้คนนั้นมันก็ไม่เหลือเวลาไปออกแบบใช่ไหมคราวนี้มันอาจจะเซ็งก็ได้ใช่ไหมเพื่อนเรา connection ดีก็เลยผลักให้มันไปเจรจาไปหางาน แต่สิ่งที่มันอยากทำอยากออกแบบอะมันไม่ได้ออกแบบสักทีอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็อาจจะ suffer ใช่ไหมดันหางานเก่งหางานเก่งจนไม่ได้ออกแบบเลยเป็นปัญหาซะงั้นอีก <laughs> คราวนี้ก็ต้องมีทักษะการบริหารความสัมพันธ์แล้วนะ <laughs> โอ้โหทักษะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแคร็กกันไปใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดบริษัทมีปัญหาขึ้นมาอีกเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช่ไหมทักษะ problem solving ก็ต้องมาโอ้ยิ่งพูดยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ก็นะครับไม่ใช่ว่าผมจะไม่สนับสนุนให้เปิดบริษัทกับเพื่อนนะเอาจริงแหละมันดีครับมันดีมากมันสนุกเนาะมันมีความสุขมันแฮปปี้มันสบายใจอะถ้าเพื่อนเราไว้ใจได้อะมันสบายใจจริงๆแล้วถ้าทำให้มันดีเนี่ยมันหาเลี้ยงชีพได้แต่ว่าเราอยู่ในระบบทุนนิยมนะครับมันก็มีเรื่องอื่นๆที่เราต้องคิดต้องจัดการอะเนาะ ก็นะก่อนจากกันไปนะครับผมอยากให้ฝากไปคิดนิดนึงสำหรับคนที่อยากเปิดบริษัทกับเพื่อนลองจินตนาการดูสิว่าถ้าบริษัทที่เราเปิดเนี่ยมันจะต้องเกิดลักษณะงานแบบไหนเอาลักษณะงานนะแล้วลักษณะงานเหล่านั้นเนี่ยมันต้องการทักษะอะไร เราและเพื่อนๆเราเนี่ยมีทักษะเหล่านั้นหรือยังขาดอะไรไปไหมไอ้ทักษะที่ว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกเรื่องทุกอย่างแบบสุดโต่งใช่ไหมเราไม่ต้องทำบัญชีเก่งเหมือนนักบัญชีนะครับเราไม่ต้องเจรจาเก่งเหมือนนักการทูตอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเราแค่ทำเป็นในระดับหนึ่งที่พอจะทำงานเหล่านั้นได้เพื่อให้บริษัทเราไปต่อได้แต่สิ่งที่เราจะต้องเก่งจริงๆล่ะคือสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราเรียนมาสิ่งที่สายอาชีพอื่นๆทำไม่ได้มันก็คือการออกแบบสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับระหว่างที่เราเรียนอยู่นะครับเราอาจจะไปฝึกเพิ่มนะพอเรารู้ว่าเราขาดอะไรไปเราอาจจะไปฝึกเพิ่มทดลองอาจจะทดลองจากหางานนอกดูก่อนไหม ก็ต้องมีลูกขยันกันหน่อยแหละถ้าเราทำทั้งงานเรียนแล้วก็งานนอกกันนะแต่เราจะได้ทดลองเหมือนสร้างบริษัทน้อยๆขึ้นมากับเพื่อนสักกลุ่มหนึ่งใช่ไหมลองแบ่งงานกันดู ส่งงานทันลูกค้าพอใจอ่ะก็นับเป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะสามารถเปิดบริษัทกับเพื่อนได้ใช่ไหมครับส่วนใครที่อยากเปิดบริษัทกับเพื่อนแต่ไม่มั่นใจนะครับแบบว่ายังสงสัยในตัวเองและสงสัยในเพื่อนๆอยู่ยังไม่มั่นใจว่ามันจะไปรอดไหมเนี่ย ก็ลองไปสมัครงานดูก่อนก็ได้ทำงานในบริษัทดูก่อนเราก็ตอนเราเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องดูว่าบริษัทหนึ่งเขามีตำแหน่งอะไรบ้างใช่ไหมแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาใช้ทักษะอะไรบ้าง ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยเราจะเห็นเกือบหมดนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยบางทีเขามีแผนกเยอะใช่ไหมเรามองไม่ค่อยเห็นนะบางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้จากการสอบถามคนในบริษัทอีกทีนึงอะไรแบบเนี้ยสอบถามเจ้านายลูกพี่เราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับในระหว่างที่เราทำงานบริษัทเนี่ยเราก็อาจจะรับงานนอกกับเพื่อนไปด้วยทำกลุ่มกิ่มกันไปก่อนพอเริ่มแบบมีงานออกไปบ้างเริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็ค่อยออกมาเปิดบริษัทก็ยังไม่สายกันเกินไปเนาะมันทำได้นะครับเราดีไซน์เส้นทางชีวิตการทำงานตัวเองได้ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรเนาะถ้าเร่งรีบกันมากเกินไปบางทีมันก็หกล้มแล้วมันเจ็บแรงนะครับ <laughs> คือถ้าเกิดเราทำงานบริษัทก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราผ่านการทำงานแบบมืออาชีพกันมาแล้วใช่ไหมเรากับเพื่อนต่างแยกย้ายกันไปเก็บเวลกันแล้วอ่ะ ไปฟาร์มของกันมาแล้วอะไรเงี้ยก็กลับมารวมตัวกันเปิดบริษัทใหม่มันก็ยังไม่สายเกินไปเนาะพอเราไปทำงานจริงเนี่ยเราจะรู้ว่าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของแต่ละงานมันเป็นยังไงหรือว่าจุดพีคหรือจุดเจ็บปวดของแต่ละลักษณะงานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราจะเริ่มมีความเชี่ยวชาญขึ้นมาแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็นึกขึ้นได้ตอนที่ผมนั่งทำวิจัยเขียนวิจัยอยู่เนี่ยก็เลยรีบมาเล่าให้ฟังกลัวลืม <laughs> มันอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะๆ 100% นะครับผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจขนาดนั้นเนาะแล้วก็ผมก็ไม่ได้อ้างอิงจากหนังสืออะไรมาด้วยเนาะผมก็ฟังจาก YouTube นี่แหละเรื่องการทำบริษัทเรื่องการบริหารคนอะไรเงี้ยที่ผมรีบมาเล่าเนี่ยเพราะว่าอ๋อ ที่เปิดแล้วมันไปไม่รอดมันเพราะอะไรเรื่องนี้หรือเปล่านะเรื่องทักษะหรือเปล่าที่มันซ้อนทับกัน คิดเห็นยังไงก็พิมพ์คุยกันไว้หน่อยนะครับวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี